เตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้เป็นสองตัวบนล่างไปกลับนะคะ สองพฤษภา สองห้าหกหกนะ อันนี้เป็นอันเก่านะ นี่เป็นงวด สิบหก เมษายน สองห้าหกหก นะคะ เข้าจริงนะคะ บนล่างไปกลับเข้าทั้ง ศูนย์หก แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง นะ เพราะว่าอันนี้เป็นไปกลับบนล่างนะคะ อันนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะ อันนี้งวดก่อนนะคะ เข้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด บนนะ อันนี้เข้านะคะ เข้าบนล่างเลยนะ สูตรเดียวกันนะคะ อันนี้อีกนะ ตามนี้เลยนะคะ แคปไว้ได้เลย สองตัวบนล่างไปกลับนะคะ ตัวกันก็คือตัวนี้แหละค่ะ ที่แอดให้เนี่ย ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันนี้นะ ถ้ามันหลุดข้างบนมันจะเป็นมาตัวกันข้างล่างนะคะ เนี่ยเหมือนกัน อ่ะ ต้องดูคลิป ต้องดูให้จบคลิปแอดก็สั้นๆเองนะ สั้นแต่ได้ใจความนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะ แคปไว้ได้เลยนะคะ สูตรนี้หลุดยากค่ะ ไม่มาบนก็มาล่างมาแน่นอนนะคะ ยากที่จะหลุดนะ ไม่บนก็ล่างนะคะ ท่านชอบตัวไหนก็ จัดได้เลยนะคะ บนล่างไปกลับนะคะ สิบหก เมษายนนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะ อันนี้คือสองพฤษภาหกหกนะคะ เพราะแอดน่ะ ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะมาตัวไหนนะสูตรมายังไง แอดก็คือลงตามนั้นนะ ขอให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะคะ ให้ท่านนะหาตัวดับแม่นๆมาตัดออกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะ สวัสดีค่ะ